มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน DSI เรียกสอบ ห้า ปาก คดีแตงโม คดีการเสียชีวิตของแตงโม ภัทรธิดา กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งนะคะ หลังจาก DSI อนุมัติหรือคดี เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงว่ามีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ ก่อนหน้านี้นะคะ ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ หมอธวัชชัย อัจฉริยะ และณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้รวมกันจำลองเหตุการณ์แตงโมพลัดตกเรือ แต่ผลการทดลองไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ ล่าสุดค่ะ DSI เตรียมเรียกสอบพยาน ห้า ปากประกอบไปด้วย มงคลกิจ สุขสินธารานนท์เข้าให้ปากคำแล้ววันที่ สาม กุมภาพันธ์ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทดีวันดีคืนจำกัดและหนุ่มกรรชัย สิบสาม กุมภาพันธ์ ท็อป บิน และไทย เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ สิบแปด กุมภาพันธ์ พันตำรวจตรี ปพินวิทย์ รอดบางยาง การเรียกสอบพยานครั้งนี้จะเป็นการสอบแบบส่วนตัวนะคะ เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมและไขข้อสงสัยในคดีการเสียชีวิตของแตงโมให้กระจ่าง DSI จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดี และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ